จังหวัดภูเก็ตรายงานพบผู้ติดเชื้อใหม่เจ็ดคนนะครับเชื่อมโยงสถานบันเทิงในพื้นที่ป่าตองทั้งพนักงานและนักท่องเที่ยว ผู้สัมผัสใกล้ชิดเกือบหกสิบคนต้องสังเกตอาการสิบสี่วัน ยอดรวมมีผู้ป่วยสะสมแล้วสี่สิบเอ็ดคนเข้าเกณฑ์เฝ้าระวังสะสมแปดร้อยสามสิบห้าคน ขณะที่โรงพยาบาลวชิระภูเก็ตย้ายผู้ป่วยห้าคนที่อาการดีขึ้นไปพักฟื้นที่โรงพยาบาลสนามภายในหอประชุมศาลากลางจังหวัดภูเก็ตหลังใหม่ซึ่งเปิดวันแรก เจ้าหน้าที่ยังแจ้งความดำเนินคดีกับชาวจีนสี่คนนะครับตามความผิดพรบควบคุมโรคติดต่อเนื่องจากไม่ได้เข้าพักในที่พักตามที่แจ้งเอาไว้กับเจ้าหน้าที่ควบคุมโรค โดยทั้งสี่คนอ้างว่าไม่ทราบเรื่องที่จ้องที่ต้องแจ้งเปลี่ยนที่พัก ด้านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองกระบี่มีคำสั่งกักตัวตำรวจเจ็ดนายที่เข้าควบคุมผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ซึ่งหนีออกจากโรงพยาบาลเมื่อสองวันก่อนเพื่อเฝ้าสังเกตอาการ สิบสี่ วันเนื่องจากถือเป็นกลุ่มเสี่ยงพร้อมกับฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อในรถยนต์และห้องควบคุมผู้ต้องขัง จังหวัดตรังนะครับประชาสัมพันธ์ติดตามผู้โดยสารแปดคนของรถตู้สายตรังกระบี่เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมซึ่งเป็นคันเดียวกับที่ผู้ป่วยขึ้นรถหลบหนี ภาพรวมในจังหวัดภาคใต้พบผู้ป่วยโควิดแล้วกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบคนเสียชีวิตแล้วหนึ่งคนในจังหวัดนราธิวาส ภาคเหนือนะครับเจ้าหน้าที่ฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อบ้านที่พบผู้ป่วยโควิด สิบเก้า อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายวันนี้รายงานพบเพิ่มอีกสองคนพร้อมกักตัวผู้ใกล้ชิดติดตามอาการ สิบสี่ วัน ภาพรวมมีผู้ป่วยสะสมแล้วห้าคนนะครับ ด้านผู้ว่าราชการจังหวัดตากเปิดเผยว่าขณะนี้พบผู้ป่วยแล้ว อีกหนึ่งคนเป็นหญิงอายุ สามสิบสอง ปีไปเปิดร้านอาหารญี่ปุ่นและกลับจากเมืองนิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกา ยอดรวมทั้งจังหวัดมีผู้ป่วยแล้วสองคน นายวิเชียรจันทรโณทัยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาร่วมแถลงการพบผู้ติดเชื้อคนล่าสุดเป็นหญิงอายุ ยี่สิบห้า ปีมีประวัติเป็นพนักงานเสิร์ฟในผับแห่งหนึ่งที่กรุงเทพมหานคร เริ่มมีอาการป่วยตั้งแต่วันที่ สิบห้า มีนาคมแต่ยังเดินทางกลับบ้านและทำกิจกรรมทางสังคม ส่วนผู้ใกล้ชิด สามสิบสาม คนถูกติดตามได้ทั้งหมดแล้วนะครับยังไม่พบติดเชื้อเพิ่ม เช่นเดียวกับที่อุบลราชธานีพบผู้ป่วยติดเชื้อเพิ่มอีกหนึ่งคนนะครับเป็นนักศึกษากลับจากอังกฤษยอดรวม สิบสอง คนรักษาหายแล้ว สี่ คนครับ